ทำไมต้องนำเสนอเพราะตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับสำหรับคุณแม่คุณพ่อที่จะซื้อรถให้น้องทดลองขับเป็นโรงเรียนก่อนนะครับเป็นพวกมหาลัยคันนี้ตอบโจทย์นะครับผมคุ้มค่ามากนะครับภายในเดิมมากเลยนะครับผมสวัสดีครับผมเซลโอจาก Perfect Car นะครับวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับผมเป็นรถเจ้า Mitsubishi ตัว GLX สองพันสิบเจ็ด มานำเสนอนะครับทำไมต้องนำเสนอเพราะตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับตัดกับตัวรถมากเลยนะครับตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้นะครับแล้วก็มี Daylight ครับ Daytime Running นะครับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น สิบห้า นิ้วอลลอยจากโรงงานนะครับไฟเลี้ยวนะครับจะมีด้านข้างนะครับจะไม่มีที่หูช้างนะครับที่เปิดประตูก็เป็นแบบแบบนี้นะครับผมอ่าภายในนะครับเรามาดูภายในนะครับแบบเดิมๆตัวนี้เดิมๆมากรีบมากเลยนะครับเอามานำเสนอขายนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไปแล้วตอนลูกค้าซื้อเราจะทำความสะอาดอย่างสวยงามเลยนะครับเรามาดูเม็ดอาร์คนะครับของตัวนี้นะครับเดิมแค่ไหนครับผมเดิมมากเลยนะครับไม่มีรอยชนหนักนะครับเม็ดนี่แบบสวยงามเลยครับตัวนี้ก็เดิมมากนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับเราก็จะมานั่งด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ legroom หรืออะไรนะครับด้านหลังกว้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Eco Car เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับตัวนี้ก็จะเดิมๆนะครับกว้างมากนะครับผมสำหรับคุณแม่คุณพ่อที่จะซื้อรถให้น้องทดลองขับเป็นโรงเรียนก่อนนะครับเป็นพวกมหาลัยคันนี้ตอบโจทย์นะครับผมจะเดิมมากเลยนะครับสีสวยล้อแม็กนะครับไฟหลังนะครับยังงามๆอยู่นะครับนะครับตัวนี้จะเป็น Attrage นะครับจะมีกล้องมองหลังให้นะครับผมด้านท้ายนะครับเรามาดูด้านท้ายตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังให้นะครับท้ายนะครับผมตัวนี้ท้ายนะเดิมมากนะต้องบอกว่าเดิมเราเพิ่งเอามาแบบสดๆร้อนๆนะครับเพื่อจะมารีวิวให้กับลูกค้าที่ต้องต้องการใช้รถนะครับตัวนี้จะมียางอะไหล่ให้นะครับผมเดิมมากพร้อมเครื่องมือนะครับผมนะฮะดูกันแบบเรียวๆไปเลยนะครับเราก็มาดูภายในกันนะครับด้านข้างนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับส่วนด้านข้างนะครับเป็นตัวปรับกระจกนะครับตัวปรับกระจกข้างนะครับผมซ้ายขวาตัวนี้มีปุ่มการเลื่อนถลายนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับตัวนี้ไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับคันนี้ใช้น้อยมากนะครับผมพวงมาลัยจะมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับรับโทรศัพท์นะครับปรับเพลง mute ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับผมรองรับบลูทูธนะฮะมีปรับเสียงนะครับแอร์เป็นแอร์ manual นะครับผมปรับได้ถึงสี่เบอร์นะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้ก็คุ้มค่ามากนะครับภายในเดิมมากเลยนะครับผมนั้นเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ของเจ้า Mitsubishi ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับถ้าถามว่าประหยัดน้ำมันไหมประหยัดน้ำมันครับตามโลโก้นะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ที่ ยี่สิบ โลลิตรนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้มาลองใช้ดูนะครับหรือว่าเลือกใช้เลือกซื้อกับ Perfect Car อย่างของเรานะครับผมตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดพัน บาทนะครับลดแล้วนะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนสบายๆนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับผมโปรเรามีโปรฟรีดาวน์นะครับถ้าสนใจนะครับสกิดจองได้นะครับหรือว่ากิ้งกังมาได้นะครับขอบคุณครับ